สวัสดีครับ FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ คือเก่าพี่น้องอยู่กับช่องโชคผู้บ่าวมักหมอลำครับ คลิปนี้ครับก่อนอื่นขอแสดงความดีใจเนาะพี่น้องเมื่อคืนนี้ป๊าด คนดูพีคสุด 40,000 42,000 43,000 44,000 พี่น้อง เป็นไหนของแท้ แล้วก่อนไลฟ์เนาะ ช่วงต้นไลฟ์ตอนแรกว่า รอบที่แล้วทำสถิติอยู่ที่ 28,000 เนาะบัดนี้รอบนี้อีหล่าว่าหล่าอยากเห็น 40,000 ซั่น 40,000 อีหลีพี่น้องป๊าดอ่านคอมเมนต์กับบ่ทัน ก่อนขึ้นไลฟ์พ่อกานต์ชัยก็เครียดอยู่เด้ทรงสีหน้านี่อยู่เด้เพราะว่าขาดอีก 250,000 ถึงสิล้านแตก 250,000 ถึงจะล้านแตกบัดนี้ไหนจะมาลัยรวมมาลัยอีหล่าอีก 2 ชั่วโมงถ้าเน็ตเป็นใจเนาะเมื่อคืนนี้ขนาดเน็ตบ่ดีปานใดยังยอดรวมกับ 400,000 500,000 พี่น้องป๊าดขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนครับที่ซอยกันเบิ่งแยงผลักดันสนับสนุนครับ ดีใจดีใจอีหลีเบิ่งม่วนม่วนอีหลีแล้วก็ขอขอบคุณครับทีมงานเสี่ยเอ็มหลวงพี่อาร์มครับ ส่งทีมงานมาซอยช่วยด้วยใจครับ มาด้วยความฮักความแพงภาพเสียงทุกอย่างป๊าดม่วนอีหลีม่วนถามผู้ใดผู้ใดก็ว่าม่วนเมื่อคืนนี้พี่น้องครบทุกรสโอ้อีหลีครับ อยากให้มีบ่อยๆเนาะแต่ว่าก็คุยกันแล้วว่า ถ้าเกิดมีเวลาว่างหรือมีวันหยุด เราจะทำแบบนี้เพราะได้ให้พ่อพ่อแม่แม่ได้ม่วนเนาะม่วนอีหลีคลิปนี้ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องพอดีนั่งอยู่ระเบียงครับเปลี่ยนบรรยากาศถ่ายคลิปแบบธรรมชาติช่วง6 โมงเกือบทุ่มครับนี่บรรยากาศก็สิมีเสียงรถเสียงอย่างเนี้ยแต่ว่าคลิปนี้ครับ มาพูดคุยเรื่องนี่ครับพอดีไปเห็นแชร์พ่อกานต์ชัยอีหล่าโพสต์มื้อเช้าเนาะอีหล่าโพสต์มื้อเช้าเดี๋ยวเด้ออีหล่าโพสต์มื้อเช้าเดี๋ยวเสี่ยวขึ้นหน้าจอให้ครับ ได้ล่ะ ขออนุญาตเด้อพี่น้อง ขออนุญาตอ่าน อีหล่าโพสต์ เฟซบุ๊กส่วนตัวอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงครับ เฟซจริงครับ เฟซจริงต้องผู้ติดตาม 250,000 ขึ้นไปครับ นอกเหนือจากนั้นคือปลอม ขอบพระคุณยอดมาลัยวันปิดวงที่พ่อๆแม่ๆ FC ทุกคนสนับสนุนหล่าเด้อจ้า ขอบคุณที่ฮักแพงเอ็นดูอีหล่าตลอดระยะเวลาที่หล่าเดินสายทางนี้ พ่อๆแม่ๆก็บ่เคยถิ่มให้หล่าเดินไปคนเดียว ขอบพระคุณที่คอยซัพพอร์ตหล่าอยู่ทุกด้านเด้อจ้า พ่อๆแม่ๆคือหัวใจสำคัญของหล่าเด้อ และสิ่งสำคัญหล่าขอบพระคุณพ่อกานต์ชัย พ่อที่อยู่เบื้องหลังหล่าเรื่องมาลัย พ่อคือคนสำคัญของหล่าอีกคน ที่สนับสนุนหล่าตลอด และเป็นคนที่เอื้อมมือเข้ามาซอยครอบครัวหล่าตลอด ขอบพระคุณพ่อโจแม่นุชย่าสุภาพ ลุงอำนาจพ่อนนท์แม่บี และพี่ๆทีมงานทุกคน ที่ให้ฮักแพงเอ็นดูหล่าเหมือนคนในครอบครัวอีกคนหนึ่ง ขอบพระคุณพ่อๆแม่ๆ FC พลังเงียบ FC สาวน้อยทุกท่านที่เฮ็ดให้หล่ามีในมื้อนี้ หล่าและครอบครัวสิบ่ลืมพระคุณพ่อๆแม่ๆผู้สร้างให้หล่าในมื้อนี้เด้อจ้า วันที่ 28 มีนา มีนา <laughs> ขอโทษครับ 28 มิถุนา อย่าลืมมาร่วมปิดวงนำกันเด้อจ้า บัดนี้ครับ บัดนี้ แล้วพ่อกานต์ชัยแชร์ออกไป แชร์ออกไป นี่อันนี้โชคอ่านให้เบิ่งเนาะพี่น้อง แชร์ออกไป ด้วยแคปชั่นที่ว่า เดี๋ยวให้รถไปก่อนพี่น้อง ด้วยแคปชั่นที่ว่า แม้ว่าอีหล่าสิมีร้อยล้านพันล้าน พ่อก็สิเฮ็ดให้หล่าคือเก่า ฮักอีหล่าแบบบ่มีเงื่อนไขจ้า มีความรู้สึกยังไงกับคำพูดนี้ครับ มีความรู้สึกจั่งใดกับคำพูดนี้พี่น้อง มันได้ฟังคำนี้แล้วแบบ มันดีใจพี่น้อง ด้วยความที่เป็นพ่อกานต์ชัย ลาวอาจสิเว้าตรงๆ เว้าแฮงๆ แต่ว่าความจริงใจนี่ที่มีต่ออีหล่านี่ พี่น้องเอ้ยเนาะ เราเห็นมาตั้งแต่ต้น ถึงไทยถึงลาวพี่น้อง <laughs> เราเห็นมาตั้งแต่ต้น ตั้งแต่ต้น เริ่มต้นที่อีหล่าเข้ามาจนเท่าปานเนี่ย สิ่งหนึ่งที่พ่อกานต์ชัยเว้าตลอดก็คือว่า แม่นเขาสิมีร้อยล้านพันล้านก็ซ่าง ข้อยก็สิเฮ็ดให้ลูกสาวข้อย ลูกสาวข้อยคือ ที่หนึ่งในใจพ่อตลอด นี่แหละครับ มันเป็นคำพูดที่แบบ ในมุมมองของเราเนาะ ในมุมมองของ FC เนาะ มันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ แกไม่ได้พูดเป็นแค่คำพูด ลาวเว้าแล้วลาวเฮ็ด ลาวเฮ็ดอีหลีพี่น้อง แล้วก็เพิ่นก็ได้ไปเป็นผู้จัดการเนาะ ผู้จัดการวงสองเนาะ หลายๆ คนก็เห็นไปคอมเมนต์ว่า เออ บ่ตามไปดอก บ่นั่นอันนี้ดอก ไม่เป็นไรครับ ทุกคนมีสิทธิ์เลือก มีสิทธิ์ที่จะไม่ไปต่อหรือว่ายังไง แต่ว่าอยากบอกว่าให้ใครที่สนับสนุนได้หรือใครเต็มใจครับ ก็สนับสนุนกันต่อไป พ่อกานต์ชัยพูดแล้วว่า แม่นข้อยสิไปอยู่ไส สิไปอยู่วงสองหรือสิไปอยู่ไสก็ซ่าง ข้อยก็สิยังเฮ็ดแบบนี้ให้ลูกสาวข้อย ลาวว่าซี้ เหมือนกับคำนี่แหละที่เพิ่นแชร์ว่า แม่นอีหล่าสิรวยสิมีร้อยล้านพันล้าน ข้อยก็สิเฮ็ดให้ลูกสาวข้อยคือเก่า ข้อยฮักบ่มีเงื่อนไข พี่น้อง โอ้ เนาะ ก็สนับสนุนกันไปครับ เฮากะ นี่ล่ะ ไม่จำเป็นต้องสนับสนุนด้วยเงินครับ การเข้ามารับชมเป็นกำลังใจ การกดไลค์กดแชร์ก็ถือว่าเป็นกำลังใจเราเด้อพี่น้อง การสนับสนุนไม่ใช่ ไม่จำเป็นต้องเงินเสมอไปครับ นี่แหละ ฮักแพงเบิ่งแยงกันไปครับ เกาะกลุ่มเหนียวแน่นครับ FC อีหล่า FC อุ๋งอิ๋งครับ แล้วก็ฝากสนับสนุนพ่อกานต์ชัยเหมือนเดิมพี่น้อง กะเบิ่งคลิปให้ลาวครับ เบิ่งคลิปให้ลาว กดไลค์กดแชร์ส่ำนี้ก็ดีแล้วครับ แม่นสิไปอยู่ไสก็อีหล่าคือเก่าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอามาพูดคุยครับ คำพูดพ่อกานต์ชัยครับ ขออนุญาตทิ้งท้ายครับ กับคำพูดพ่อกานต์ชัย แม้ว่าอีหล่าสิมีร้อยล้านพันล้าน พ่อก็สิเฮ็ดให้หล่าคือเก่า ฮักหล่าแบบบ่มีเงื่อนไข นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ